มีโอกาสได้ซื้อเนื้อเสือครับพี่น้อง มาสู่พอลาเราจุ พูดอะ เสือก่อนบักไงพี่น้องแซ่บเฮ้ย
จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ วันนี้มีโอกาส มาเฮ็ดนาพี่น้อง
เมื่อวานเขาจ้ะ
เมื่อวานเขาพุ่น ก็เลยกับพ่อละนี่แหละเป็นผู้ดูแลหน้าให้ก็เลยพากันมาจุซะก่อน
พูนจ้ะ
มาหอดพอดีเจ็ดโมงเช้าพี่น้อง วานเรียบร้อยเพิ่นกับปั้น วันนี้ก็สิเจ้าของก็สิห้องท้องซะก่อน มีโอกาสได้ซื้อเนื้อเสือครับพี่น้อง มาสู่พอลาเราจุ พูดนะครับ ก่อนสันบักไงเลยเอาเบิดเลยครับเนื้อเสือเอาเบิดทั้งพวงเลยไปจอดเฉียงเนื้อเพิ่น มาแวะพอดีมาจากขอนแก่นพี่น้อง วางมันนี่ก่อนเนาะคือน้ำลายเลยพี่น้อง แจ่วกับแจ่วสองแบบ
อันนี้
อันหนึ่งแบบ
อันนี้แจ่วขมจ้ะ
แจ่วขม
อันนี้แก้วขม
อันนี้แจ่วส้ม
ใส่ละขวดบีไม่แล้วเนี่ยแบง
แล้วคน
เอาเอาใส่แล้วเอาใส่แล้วนี่ดิ
เตี้ย โอ้ขวดบี
ขั่ว ขวดเบียร์
ผู้มาขมพี่น้องบัดนี้ก็สิหั่น น้ำลายออกแล้ว เอาเสือให้พ่อลาเราหย่ำแซ่บๆก่อนไปเลย ยำขาดบ่ขาดก็เอี้ยเลี่ยอื่นเลือดเด้อ พูดอะ เสือก่อนบักไงพี่น้อง เนื้อเสือนี่แหละก้อยเสือนี่มัน ยำดียังหยาบจังหน่อย แต่ผู้เพิ่นขาเพิ่นเกิด ว่าเนื้อเสือเด้ยำมันกังๆเพิ่นว่า
ปลาตอนนี้เห็นกินได้ปะล่ะ
ไงบ่ โอ้ย
พอดีพอดี
เออพอดีบ่โอ้ดอก
พอดี ลองลองเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้ แซ่บบ่แซ่บสิบอกดอก
เอามือเอาเลยเอาเลย ผมที่เป็นผู้หั่นมักน้อยมักไงบอกเด้อ
โอ้มีฮอดอัน อิหยังเกาะเขาเอิ้นนี่
อะไร
อิหยังเกาะ
ผักกระโดน
โอ้ผักกระโดนผักกระโดน
ผักกระโดนครับ
ผักกระโดน
เจ็บอยู่นี่แหละอยู่เถียงนาเพิ่นนี่แหละเถียงนาพ่อลานี่แหละ
เออ เสียงหน้านี่นะ
เจ็บอยู่เถียงนามี หอด
โอ้
หมากกวกมีเบิดใบสะเดาโอ้
เป็นตาแซ่บแต่ว่า
ปาดอื้อเป็นได
โอ้ ขมพอดี
ผมพอดีเตะ จัง เนื้อเสือมันสิเป็นออกแบบนี้แหละพี่น้องมันสิบ่แดงจึงครึ่งเด้ เนื้อเสือ เนี่ยติดมันละพี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้ละพี่น้องนี่ เอา นะ
ผักกระเดาโอ้ขมดีเนาะ
โอ้ยขมบ่ขมดีแล้วขมคักๆนี่แหละพี่น้อง
โอ้ ขมคักอยู่
จากก้อนหนึ่ง คือนี่ เอาเลย
เอาผักตัวนั้นมาเลยนะ
เจียวผม ผักต้นไหนเอา
เออนั่นแหละมาแบ่งมาพี่แบ่งมาพี่เออ
แบ่งกันแบ่งกัน อืม ไปผักติ้วพี่น้องหอมสด ของผมก็จะเป็นก้อยเป็นแจ่วแจ่วสมครับพี่น้อง มา รอเมืองเสือ นั่งเอากันได้ไหมล่ะ สองคนคือกินพื้นที่แท้ น้อง โอ้คักคัก
พื้นที่เพิ่นบ่ห่วงห้ามอะไรดอก
สิ้นเกียกจมบ่อยบ่ห่วงห้ามครับ
อยู่กลางถนนนะเนี่ย
เหมาถนน
อืม
โอ้
ถ้ารถเพิ่นมาเพิ่นสิบ่ด่าติ
ถนนนะเหรอสุดสุดซอยอ่ะ ถนนนะเขามาสุดแล้วนอกจากเพื่อนสิมา
เพิ่น เพิ่นมาก็เอิ้นเพิ่น
ยับไปเพื่อนแล้ว
มากินนำกันตัว
มากินน้ำกันพร้อมแล้ว พี่น้อง พอละลองเนื้อติดมันเลยเพี่ ใบผักติ้วครับอยู่เถียงหน้าพอละ
กินนี่แมงวันก็มา
ใส่ใส่สมจังหน่อยก็นะ
อือ ใบผักติ้ว หน้าพอละพี่น้อง อยู่เถียงหน้าใบผักติ้ว เข้ากันมับ เนื้อติดมันให้แซ่บ
นี่เรื่องผักกระเดาอ่ะ
เอาเลยครับ
ผักกระเดาอัน
ผมมาเป็นสายขมเหมือนนะ
บ่ได้ลวกบ่ได้บ่ได้เผาเลยนี่ สดสด แต่ดีขมใส่กันพอดีแหละที
อืมอือหือ
จ้ะ ของแท้
จัง
มาเด้อมาเด้อ
ของแท้
มาเลยครับ เอฟ ซี สุคนครับ
มันกังๆ
บริวารหมองได้ครับสปปลาวเนี่ยเป็น เอฟ ซี ทั้งคนไทยในต่างแดนในเกาหลีเนี่ยครับ สหรัฐเนี่ยโอ้ย ยู เอส เอ โอ้ทั่วโลกครับเอิญเอิญสุคนครับ มามามา พอพานเลยพี่ ต้นต้น พี่ต้นต้นรักครับมาครับกินด้วยกัน เนื้อจิตมันแซ่บ อยากให้ร้องพี่น้อง สองโลเลยพี่น้องสองโลเลยเนี่ย กินสองโลสองคนเป็นไงพระลาเบิดบ่
ก็สิบ่เบิดอยู่เด้อ
โอ้จัง
กินเล่นเนาะ
สองโลพี่น้อง เดี๋ยวเห็นแล้วเอาเบิดเลยครับเพิ่นขาใหม่ๆฮะ
ดิเปิดแนวถอนเด้อวะเนี่ย
ว่าเป็นหยังครับเอาเลย
มันค่อยดีมันค่อยลองข้ออีกหน่อย
ต้องแก้ อืมลองคอ
มันค่อยดีขอท่า แต่วันนี้เขาขอท้ายดอกว่า
เนี่ยโอ้ยคัก เนื้อติดมัน บักพริกผู้ใดมาคือเผ็ดอย่าง
โอ้
พริกตลาด
เผ็ดอยู่เด้เผ็ดเอาการอยู่
พริกบ้านแบงติ
พริกตลาด
แม่นพริก แวงไงชนบท บ่หยาบไปพี่น้องพลอยดีดีเลย หมูหยาบมันก็จะเป็นหมูเนี่ย เอาบัด เนี่ยติดมันพี่น้องนี่ล่ะเสือของแท้เลย มาสวบพอดีเลยเพิ่นกำลังเอาออกพอดีผมเลยเอาเบิดเลยท่าน มาสู่ปลาเขากิน พนักงานวานเขาพร้อมพี่น้อง ครับ
ผักติ้วผักผักติ้วพวกหยังก็ไม่ลองมึงยังหย่อนเนี่ย
อืม ผักติ้ว
นี่เก็บมาหน่อย
ยอดบักกอกมันแก่แล้ว
มันสูงแต่
มันสูง ขึ้นต้นไม้บ่ไหวพี่น้อง
สายกระเดา
โอ้
ยอดบักกอกกันไม่จะหน่วยเด้อพอละ ใบมันแก่แล้ว จนไม่เป็นหมากแล้ว
โอ้
อืม
อยากอยากเผ็ดหน่อยหนึง บักพริกหวานแบง
เผาเผ็ดก่อนเด้อ
สู้ตาย เพชรก็ออกแล้ว ใบกระโดน ฮะ อืม
แก้วแก้วอันนึงแก้วขม อันนั้นแก้วบกขม
แก้วเปรี้ยว
โอ้
เอาการ
ขอทาขอทาเด้อมัน มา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 ผู้ใดก็ได้
แซ่บๆพี่น้อง
บ่บ่จากคนปานใดดอก มากินน้ำกัน
เออสู่คนครับ
เป็นทุกคนละ โอ้
อันนี้มันจังค่อยมัน
โดนๆค่อยได้มาพอกัน
เนี่ย
หอม
โอ้เสียงยำ
ถ้าปีใหม่ว่าไหมพอกันไหม
เสียงยำเป็นตาแซ่บเลยกวมกวมเนี่ย
อืมครับ
ฮะ
กันอีกเนี่ยบ้านเขา
เผ็ดแล้วติ
โอ้ หักวะ
ก็ครับอืม
ไงทวนๆแล้วเนาะดินจ้ะ
เริ่มไงแล้ว แรงเนาะ
แรงแล้ว
บ้านเขาก็ได้
บางหันโตว่าท่านท่วมมาท่าน
บางหันก็ตกดู
ญาติบ่ได้เห็นว่านเขาอยู่ วันนี้มันงาดเลยกันเลยพอดี
พอดีละให้หญ้าตายพอดีละ
เอา เอาเลย นี่ครับ ตอน ตอนบักยักเลย เจียกโตมเจียกโตมพี่น้อง
ค่อยหน่อยเจียกต้ม เจียกแก้วแล้วรวดอ่ะ
เพียอยู่ไสก่อนเพีย
หึเนาะ
เอาเพียมาใส่อีกนะ
ฮะ
โอ้มีคนหมด
หมดก็กินน้ำแล้วว่าเป็นหยัง เอารวด ขมบ่พอจี
ขมบ่พอ สายขมเนาะ
อืม
สายขมสายขมมาเด้อมาเด้อผู้มาขมอ่ะ
เฮ้ย ขายขมแท้ๆวะ
ท่านผู้มาขมกับผู้มักสายสม
ผมสายสม สายสมครับ
พอเพื่อนขมกินได้เบิดมื้อ เลี้ยงขมเนี่ย โอ้มาเนี่ยหักปะยังบัดเนี่ย อืม
ของน้ำมันจะเสร็จวะ
หืม
สายสมนะ
ดูดิ
เติมสมอีกก่อนพี่น้อง
ทุละ
อันนี้อัน
เพียบ่พอ
อันนี้บีอีกเด้อเนี่ยเด้อ เอาใส่บีอีกก่อน
ของแท้เด้บีนะ
บ่พอปานใด
โอ้จนเจียวย่องวะ
ใส่เพียแล้วใส่บี กินกระเดากลับอีก
จัง
<laughs> คักขนาด
อันนี้อันนี้สายผม
พอลาสายขมพี่น้อง ผมสายสม เผ็ดกับป้องกันพี่น้องอะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเอ้ย ขาไม่ไหม
อันนี้สะอันนี้สะเดาบ้านเฮา
อืม
สะเดาบ้านเฮาโดยตรงเด้นี่ผู้มาขมค่อยกินได้ ผู้มาขมบ่กินบ่ได้เด้อ
เพิ่นหาต้นกับเราใหม่เนาะแดงเครื่องอยู่
สิกินแมงวันกันกลับมาจ้ะ
ผงปิ่นตำ
กินแล้วกิน
เอาเลยเอาเลย เอาเลือดเดี๋ยวบ่ครับ
บ่
เลยไว้ก่อนจ้ะ
อืม โอ้ เอาเนื้อถอนเล็กน้อยก่อน
ซอยก่อนพี่น้อง เนี่ยมันมันกึดกึดกึดอ่ะ นี่แหละ มันมันแข็งดีอ่ะ มีหอดกระดูกอ่อนยำเลย เอาพอละบาดเนี่ย บางสนุกบ่
โอ้เฮียแตกและบัน โอ้บักพริกบักพริกกับพ่อได้เนาะ
บักพริกจังหวัดใด
บ่พริกมีหน้าที่เดียว
โอ้จังจังเลยวะ ผักคือเก่าหั่นล่ะ
เผ็ดคือเก่าบ่ ไปกินแล้วกินกับมาวันก็ได้
กินยำใดกับเผ็ดที่เก่าแล้วบักพริก
อืม
มันมีหน้าที่เดียว
เผ็ดยำเผ็ดยำเก่าก็แซ่บคือเก่า
อืม
ต้องใส่หมกพริกซ้อนซ่าเดียวเนาะ ใส่น้ำเอาเตะเบิ่ง
น้ำปลา โอ้ยเนี่ยเสือครับพี่น้อง
ผู้ผู้ว่ามักขม
ต้องเอาเลยเลยเพราะถั่วไผ่เถื่อมัน
ผู้ว่ามักขมกินบ่ได้เด้อ
ลุงพอลาแล้วกินจ้ะ
สายขมเด้อ
สายขมอีหลีตั้งแต่แจ่วก็ขมแล้วผักกระเดาสดๆอีกจ้ะ
อืม
ผักกระเดาสดๆผักปลอดสารอีกเนาะ
มะกอกใส่น้ำบ่
อันนี้อันนี้บัก
ฮะ
บักบักกอกบ่ได้ใส่ว่าบักกอก
บ่คือบ่มะกอกฝานมะกอกใส่น้ำบ่
กัดกินรั่ว
สิกัดกินเอาดอก เอา
เดี๋ยวบางอย่างครับ
ผักกันนั้นมาจากหน่อยนี่นะเออโอ
ผักติ้วโอ้ เอา
้
ได้คว้ากินเราดิเอานี่
ของมีหน่อยปันกันกิน
สายผมเนาะ
นี่บักกระโดนเด้อ
มันมันอยู่สูงมันอยู่สูง
มันอยู่สูงโอ้ขึ้นเนี่ยบ่ได้เว้ย ว่าสิปั๊มต้นแล้ววะ
อันนี้เมียงเสียเตี่ย
เสียเมียงเสียครับ
โอ้โอ้เมียงเสีย โอ้
อืม
พูดล่ะ คักบ่ มีทุกอย่างเด้มีหอดบักกอกมีหอด
จุยเจียวหลายๆ
โอ้ผัก หลายบ่ได้มันเผ็ด
<laughs>
นี่บักกอก
ว่าสิยำผ้ากระดูกอ่อนแล้วบ่ไหวดอก มันสิมีกระดูกอ่อนเด้มองเสือ เสียห้องไห้มัน ของมักเลยเนี่ย เนื้อมันสิพลอยดิ มันจังๆเลยพี่น้อง จูเสือ เอ้ย มักส่วนใดบอกจะซอยให้นึกเสียวไหมเนี่ยหนาๆเพื่อ
เอาเอามาจากหน่อยนะ
อืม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 
เนี่ย ก็มากินข้าวเนี่ย
บ่แซ่บเขา
หนึ่งมายังกระดอกกระเดียแท้ หนึ่งกับแบกเอาไปกินเด้อแม่เจ้ายังว่าหนึ่งข้าวหลายอยู่ <laughs> มันหนึ่งข้าวหลายกระดอกกระเดียแท้แล้วกัน
โอ้เพื่อเห็นปะ
เอา
ว้า
เออทำหน่อยๆนึงต้องโอ้กันนะ เขาเรียกหน่อยย่ำยางชัว
เดี๋ยว
คือเอานะคุณล่ะ
หนาตึบเลยเอา
นี่ตับสิโอ้มางามเลยเนี่ยไหม แม่ก็งามแท้
อืม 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 แปดคูณแปด
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่ เนี่ย
ไปกินทั้งเผ็ด
สู้ได้เท่าสี่สู้
โอ้เปีย
หนาเติบเลยนะ
อันผู้ว่านั่นนั่นแม่ อันบ้านเขาก็ไม่กินนั่นน้ำกินน้ำเจ้า
หอมนะ
โอ้ยน้ำกินละ
น้ำน้ำ น้ำกับเผ็ดคือเก่า เอาเจีย
ให้
ก็เจียน้ำตาครับ
<laughs> อย่าให้อย่าให้ จ้ะเบิ่งสองคนกินจ้ะ
จนแดดไล่พี่น้อง
โอ้แดด
กินแซ่บหลายจนแดดไล่หัว
มันสิได้ง่ายเด้เนาะ
เหลือเหลือซ้ำนี่ล่ะจ้ะนี่เบิ่งเบิ่งบ่จงไว้ถาผู้อื่นเลย
โอ้ยเนาะซื้อมาจุดเจ้าของเนาะ
มันก็แซ่บเนาะ
โซเฟอร์รถไถเลยบ่ได้กินเลยบัดนี้
โซเฟอร์รถไถนี่ต้องได้ไปป้อน
ไงกุ๊บอยู่เพิ่นบ่ได้กินดอก
ไง บ่ได้กินดอก
เดี๋ยวซ้ำนี่ก็สิเบิดพอดีล่ะ
ไปซื้อให้ไหมอยู่สิไปซื้อไหมอยู่
แม่นบ้านแบงบ่ไกลดอกเนาะ
บ่ไก่แล่นไปค่าเดียว
ย่า มันก็เบิดตัวเนาะ
วัว กินโฟม
กินโฟมเนาะ
เอาพี่น้อง วันนี้ก็
อันนี้มีโอ้สุยางเด้อนี่อยู่ในนี่ห่อเด้เมียง
เมียงเมียงเมียงเสียห้องไห้
เมียงเสีย
คักวะ โดดๆมาพอกันเที่ยนึงพี่น้องสามสี่เดือนตั้งแต่สงกรานต์
แดดจนไร
นี่แหละครับเดี๋ยวอะไร โอ้อยาก
เทียบจนฮอดคำสุดท้ายเนาะ
โอ้เดี๋ยวอะไรเราลาพี่ลาน้องสองห้อง จึงไปไปต่อจะไปเขาห่มขันสิย้ายผ้าเขานี่ขันย้ายจังซี่มันก็บ่แซ่บเนาะ สิลาพี่ลาน้องล่ะพี่น้อง โอ้เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งนั้นได้ตั้งหลักหมดเลย ยังกินมะกอกแก้เผ็ดสิเนี่ย
กินแก้เผ็ด
ปาดใบกระเดาเอาซะนี่อย่าจงเถอะ
จัง
โอ้ของขมเนาะ
สายขม
สายขม
นี่แหละเอาเอามันเลยซะเอา รุ่นเต็มที่คือกันแล้ววะเอา
<laughs> ข้าก็พอข้าก็พอปลอมบุญได้ไหน
เออจังเนี่ยสายขมพอปลอมแล้วมันสายขมตัวสายเข้ม เอา
พอพอพอวอมขายเข้มเตี่ย
สายเข้ม เจ้ามันสายขมวะ นี่
นี่คำนี้มอบให้พ่อปอมเด้อ
มาอุ้ยยิงรอดกันนะ เฮ้ย
บ่เห็นเราโดนเอาเนาะ
เออ
มีการวางไปจูน้ำเล่าจังมือเนาะ
เดี๋ยวจะไปจูน้ำเล่าเดี๋ยวจะพาไปจูน้ำเล่าจากมือ
บ่วางคือเก่าละพอละค่าตะงัว
อืมข้างงัวเดี๋ยว เอางัวขังไว้เดี๋ยวจะพาไปหาพ่อปอมยกมือไปจูกับพ่อปอม
แซ่บคือเก่าเนาะ
เออเสียเพื่อบัดนี้ลาพี่ลาน้องพี่น้อง มันแดดไล่แล้วเขาแล้วบัดนี้ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ใหญ่มี สำหรับผู้ใดเดินทาง ด้วยรถยนต์หรือเรือไปเหนือล่องใต้ก็ซ้ำให้ตลอดปลอดภัยสุขุสุขคนพี่น้องโชคดีทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไป สำหรับผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานก็ให้เจริญในหน้าที่การงานเจริญเจริญนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้อีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องครับสวัสดีครับ